มีพริกอยู่หน่อยหนึ่งทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเก็บไปก่อน มีหน่อยหนึ่งก็ยังได้ตำได้เด้เนาะทุกคนเนาะ ไปตำแตงไง เมื่อวานซื้อแตงมาจากตลาดนัด เราก็ไม่ได้เอาอะไรมาใส่แล้ว ดึงเข้าไปอย่างนี้แหละทุกคน พริก พริกต้นเก่าต้นเดิมมาแหละ แต่ว่ายังไม่ได้บำรุง ไม่ได้ดาหญ้าให้เขาเลยทุกคนเอ้ย แต่ก็ยังมีลูกพอได้กินอยู่ ไม่ได้เอาถุงมาใส่นะ ลูกแดงๆ ลูกแดงๆก็ยังพอมีอยู่ ได้ละ ตำส้มตำอะใช้ไม่กี่เม็ดหรอก เพราะว่าเรากินเผ็ดไม่ได้ 3 เม็ดก็พอ เอาวางไว้ไหน วางไว้บนฝานี่ก่อน เพราะว่าถุงมันมีแต่ถุงห่อฝรั่งที่ตูดมันรั่วตลอด ไม่ได้มีเวลามาดูตัดแต่งมะเขือพริกเลยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ต้นพริกคือซื้อมาปลูกใหม่เนาะทุกคน มีลูกอยู่ เก็บไป กินปลาทูหมดแล้วมาเก็บพริก ดีไหมล่ะ <laughs> บรรยากาศ บรรยากาศ กินปลาทูหมดแล้วเราก็มาเก็บพริกนะทุกคนนะ ก็เก็บพริกไปใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ นี่ต้นมะนาวเรา เป็นเหลืองๆอย่างนี้จะต้องทำยังไงต่อ ใส่ปุ๋ยใช่ไหม เมื่อกี้เราว่าเราเห็นแตงโมนะทุกคน มีลูกกันนะ อันนี้มะนาวอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งอยู่ไหนนะ นู่นไงลูก นู่นอีกลูก แต่ปัญหาคืออยู่ที่บ้านเราจะเอาอะไรมาห่อลูกเข้าไว้ หาหญ้ามาปิดเหรอทุกคน เอาฟางใช่ไหม เราจะเอาฟางมาปิดก่อนเนาะ โอเค แต่ว่าฟางมันเปียกมันจะทำให้เน่าดิ ฟางแห้งๆเรามาปิดไว้ก่อน เผื่อเขารอดเนาะทุกคน เผื่อเขารอด ได้ฟางละ ฟางอยู่ทั่วนานี่แหละ ปิดไว้ เพราะว่าเขายังไม่เห็นใช่ไหม <laughs> นี่แหละ แต่ว่ามันมีหลายหลุมอยู่นะ ที่ว่ามันมีลูกนะทุกคน ขอฟางจากต้นมะนาวก่อน เดี๋ยววันหลังจะเอามาให้มะนาว ปิดเอาไว้ก่อนนะทุกคน นี่เรียบร้อย เผื่อได้กิน แตงโมมีอยู่หลายอยู่ แต่ว่าให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะทุกคน หน้าที่ทำคลิปเป็นหน้าที่ของเรา แล้วก็ส่งงานให้ระบบนะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม แล้วก็ให้กำลังใจกัน ครีเอเตอร์ด้วยกันไม่ทิ้งกันนะทุกคน ขอบคุณสำหรับคลิปนี้จ้า